แต่งงานมา10 กว่าปีแล้วกอดภรรยาทุกคืนแนบแน่นอบอุ่นนะคะแต่ไม่มีอารมณ์เลย แต่กลับไปมีอารมณ์กับหญิงอื่น
อ้าวเหรอฮะโอ้
มีใครเป็นอย่างนี้บ้างหรือเปล่า
คงมีครับนะครับคงมีถามว่ามันมีปัญหาไหมมันขึ้นอยู่กับจะทำให้เกิดปัญหาไหมเวลาที่อยู่กับภรรยาเนี่ยใหม่ๆเนี่ยมันเป็นความรักฉันหนุ่มสาวมันก็มีกามอารมณ์มาเกี่ยวข้อง
ครับ
เมื่ออยู่กันไปนานๆๆเนี่ยถามว่าความรักยังคงอยู่ไหมส่วนที่ยังอยู่กันได้ในความรักยังคงอยู่แต่มันเป็นความรักฉันเพื่อนไปเพื่อนคู่คิดมิตรคู่บ้าน
อืม อืม
บางผู้ชายบางคนเนี่ยก็เลิกสนใจเรื่องกามอารมณ์กับคนที่ได้ชื่อว่าภรรยา เพราะว่าคนนี้เนี่ยเรารักตอนนี้เป็นเพื่อนรักเราแล้ว
อืม อืม
นะแต่ว่าเนื่องจากยังมีฮอร์โมนเพศอยู่
อืม
บางทีมันก็ทำให้เราอารมณ์คิดถึงคนอื่นบ้างนะแต่คิดแล้วจะทำหรือเปล่าเนี่ยนะก็ต้องว่ากันต่อนะครับแต่ว่าเวลาคิดมีไหมคิดได้ครับภรรยาทั้งหลายอย่าเพิ่งเหงาหงอยเศร้าส้อยก็เพราะว่าเขารักเราไปอีกแบบหนึ่งแล้วถ้าจะกระตุ้นให้เกิดความรักหนุ่มสาวเห็นไหมครับมันต้องมีการปรุงแต่งรสรักมาเรื่อยๆเพราะไม่งั้นเขาก็เบื่อแล้วนี่ครับมันทำก็เหมือนเดิมอ่ะแต่เราก็ยังรักเราก็ไม่ทำ
เออ จริงจริง จริงจริงจริง
นะครับเหมือนใช่ไหมแต่ไม่ใช่ไม่รักรักอยู่เพราะนั้นก็กอดการกอดนี่เป็นสัมผัสรักผู้ชายที่ยังกอดผู้หญิงนอนอยู่เนี่ยแปลว่ายังรักนี่ผมตอบแทนให้ได้เลยเพราะยังไงก็ยังกอดภรรยานอนทุกคืน <laughs> นะครับ
ยอดยอดยอด
แต่ว่าไอ้ที่จะทำอะไรต่อหรือเปล่าเนี่ยมันเป็นอยู่ที่ว่าตอนนั้นมันไม่สนุกแล้วอ่ะ มันมีความสุขอย่างอื่นแล้วบางทีมีความสุขไปเล่นกีฬากันไปท่องเที่ยวกันไปทำอย่างอื่นกันแล้วเหมือนกับเป็นกิจกรรมครอบครัวไปแล้วเรื่องนี้ก็ไม่สนมีอารมณ์คนอื่นไม่เป็นไรครับแต่อย่าเพิ่งไปใช้อารมณ์กับคนอื่นมันจะเกิดปัญหาที่บ้านตามมานะถามว่าผู้หญิงมีไหมผู้หญิงก็มีครับบางที
ครับ ใช่ <laughs> อ๋อเหรอฮะอ๋อผู้หญิงก็มีเหมือนกัน
อยู่กับแฟนไปเรื่อยๆก็รักแฟนเนี่ยแต่เห็นเด็กหนุ่มๆแม่มันหล่อนะเห็นเนี่ยเห็นอย่างคุณฮาร์ทมันคุณฮาร์ทนี่หล่อแต่ก็ไม่มาทำอะไรกับคุณฮาร์ทหรอกนะแต่ใจคิดได้นะคิดได้พวกนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
ครับ <laughs> ไหนของคุณ <laughs> เอาเหรอฮะ ครับครับ เออ ครับ
ซ้ำยังเคยมีคนบอกว่าถ้าเกิดนึกถึงแฟนแล้วเนี่ยนะครับมีความสุขบางคนนึกถึงคนอื่นนะครับแล้วก็ช่วยเหลือตนเองไปก็มีแต่อย่าทำครับสำหรับคนไทยผมกลัวเหลือเกินฝรั่งบางทีเนี่ยเขาพอนึกออกว่าตอนนี้ไม่ใช่เรื่องจริงแต่เรากลายเป็นพัวพันเป็นเรื่องจริงแล้วเดี๋ยวมันเกิดเรื่องใหญ่
โอ้ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็โอเคครับแต่ว่าอย่าทำจริงๆก็แล้วกัน
อืมนะครับให้รู้ว่านะ
ขอให้เป็นชู้ทางใจใช่ไหมคะเพลง
<laughs>
ครับ
เขาร้องบอกว่าขอให้จบไว้แค่ชู้ทางใจนะคะ
อ่า ทางใจนะ